ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสะปาตานังการาทยาโพธา เศรษฐีนายกาสะเพรปเตทิตามไมหังมาทะเกเตโมเนสราิเสสะปเตทิตโตไม่หังโพธธทัมโมทวิโลจเนสังขปเตทิตโตไม่หังโอเรสัะภคุณากโรหะทะเยเม เป็นติภาคาสเมงโมคาลาโนจาวามมเกทาเขเนสวเนไมหังหาสงอานา ออภาสงวามาโสตะแกแกสันเตเตนเิภาคาดสเมงสุริยวัปปพังกอรในเสนนอริสรสามปานโนออพิตตมุนปองค่ะว กาสะโปเทรอมาหเสเจตวะตโกสมัยหังวะทเนนิจังปะเตาสิกุณาคารปโนอังโคลิมาโรจอุปาเลนะ

โสนตกางทัาชางคางบาจจะตอาสิว่เม่างคเลยมาละกางขันทามวรปเรตานจะ

ตปาทวาอาศัสาวินายันยานตัวนันตาเชนตาแตชะสาวัสต์ตเวแม่สเกจแนะสัทธาสาพอตาปัญชเรเชนปัญชระมาชังเิวิหารัตังมาเหตระเลสัทธาปาญเลตัมังสามเ่เตมหาปุริสาสัพ โสโคตตสสราโคชนานุภาเวนะเจโตปาทวทามานุภาเวนะเจตาริสังโคสังคานุภาเวนะเจตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิตตจาราเมชนปัญชเรเต